สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะโปนึกถึงอาชีพของบรรดาหนุ่มๆ หนุ่มน้อยหรือหนุ่มไม่น้อยนะแต่ไม่รวมคนเกษียณนะคนเกษียณคือคนไม่ทำงานแล้วกันนะเราสรุปแบบนี้อาชีพในอดีตเขาจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เลยนะเป็นคนที่ยังทำงานอยู่นะคะมีคำถามหลายๆคนถามเอาไว้ว่าเลือกอาชีพของผู้ชายต่างชาตินี่อาชีพไหนดีอะถึงจะมีเงินดีถ้าจะให้พูดโดยทั่วๆไปกว้างๆอะนะถ้าเป็นอาชีพใช้แรงงานเนี่ยจะมีเงินดีไหมก็อยู่ที่ว่าเขาเป็นแรงงานระดับไหนอะระดับหัวหน้าหรือว่าเป็นระดับแรงงาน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  <laughs> ถ้าเป็นแรงงานระดับหัวหน้าระดับหัวหน้าก็คุมงานด้วยอย่างเงี้ยอันนี้ก็น่าจะรายได้ดีอยู่นะโพสเคยคุยเรื่องหาข้อมูลเรื่องรายได้เบื้องต้นเอาไว้ให้แล้วนะคะถ้าคุณยังไม่ได้ฟังคุณไปฟังนะว่าทำยังไงหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละก็ใส่ชื่ออาชีพเข้าไปนั่นแหละก็จะรู้เป็นเบื้องต้นนะแต่มันมีรายละเอียด นอกเหนือจากนั้นอีกที่โพสคุยเอาไว้ไปฟังดูนะคะอาชีพเนี่ยนะถ้าคุณเป็นคนที่ไม่ได้หาผู้ชายวัยเกษียณซึ่งวัยเกษียณอย่างที่บอกไปตอนต้นวิดีโอเกษียณคือไม่ทำงานแล้วไงอาชีพอะไรก็ได้นะถ้าคุณไม่ได้หาคุณก็จะหาผู้ชายที่มีอาชีพที่คิดว่าคือตัวเราเองแล้วก็จากข้อมูลที่เราหามาน่ะเขาน่าจะมีรายได้มากพอที่จะให้ ฉันไปอยู่ร่วมชีวิตกับเขาได้อีกหนึ่งชีวิตโดยที่ฉันอาจจะทำงานเล็กๆน้อยๆช่วยๆกันทำมาหากินอย่างเงี้ยนะหรือไม่ถึงกับลำบากมากนักแต่ฉันก็ต้องทำงานช่วยกันทำมาหากินด้วยอีกส่วนหนึ่งอะถ้าแบบนี้ก็เลือกอาชีพอะไรก็ได้ที่พิจารณาแล้วว่าไม่ลำบากมากนักอะ ซึ่งไม่ใช่รายได้ขั้นต่ำเลยเลือกอาชีพอะไรก็ได้นะที่บุคคลนั้นเนี่ยไม่ได้เริ่มงานใหม่ นะโปรแนะนำอย่างนี้ ถ้าเริ่มงานใหม่เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงไงว่าอัตราค่าจ้างเนี่ยอาจจะน้อยเกินไปสำหรับการที่เราจะไปอยู่กับเขาแล้วเราจะอยู่สบายๆได้นะแต่ถ้าคุณเป็นคนที่ไม่เป็นไรก็ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็ช่วยๆกันทำมาหากินอันนี้ก็โอเคไปใครที่เป็นแบบนี้ก็ดีนะคะใครที่มองว่าไม่เอาอ่ะฉันไม่อยากไปทำงานหนักมากแต่ฉันก็ทำงานช่วยเขายังมีความคิดว่าฉันจะต้องไปหางานช่วยเขานะแต่ไม่อยากทำอะไรหนักมากคุณก็ต้องเลือกคนที่เขามีอายุการทำงานหลายปีแล้วนั่นหมายถึงว่าเงินเดือนรายได้เขาอะก็สูงกว่าขั้นต่ำในอาชีพนั้นๆแล้วแหละก็น่าจะพออยู่ได้นะแต่เศรษฐกิจบางช่วงเราก็ต้องดูด้วยเพราะหลายๆอาชีพอะหลายๆบริษัทก็ปิดตัวลงไปไงคุณก็ดูเป็นสถานการณ์ในขณะที่คุณกำลังมองหาแล้วกันถ้าคุณได้คนที่เขามีอาชีพทำงาน เซลล์อย่างเงี้ยโป๊ดคิดว่าคนทำงานเซลล์เนี่ยถ้าเขาเป็นคนขยันอะไม่ว่าจะเซลล์อะไรอะเขาก็มีรายได้ที่เยอะนะไหนจะมีเงินเดือนประจำไหนจะมีค่าคอมมิชชั่นคุณก็เลือกไปอีกว่าแล้วเขาขายอะไรอะที่มีรายได้เยอะเพราะว่าการขายแต่ละอย่างเนี่ยรายได้ไม่เท่ากันนะขายรถขายบ้านขายหน้าต่างและขายประกันอื่นๆอย่างเงี้ยนะอาชีพช่างปก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอาชีพช่างอ่ะเขาจะได้เดือนนึงเท่าไหร่นะเพราะว่าอย่างที่มีช่างมาที่บ้านเงี้ยอย่างช่างประปาช่างไฟแต่ว่าบริษัทที่มาบริการเนี้ยเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงเลยนะแล้วพนักงานทุกคนอ่ะก็ใส่ชุดเครื่องแบบยูนิฟอร์มอย่างดีดูดีอ่ะโป๊ดคิดว่าเขาน่าจะรายได้ดีเหมือนกันแหละอาชีพช่างอ่ะแล้วอาชีพอะไรอีกอ่ะถ้าไม่ใช่แบบเป็นวิศวกรเป็นคุณหมอเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราเจอพวกนี้เราก็จะนึกไปถึงสแกมเมอร์ไว้ก่อนใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ดูอาชีพเหล่านี้ไงเราก็ดูอาชีพทั่วๆไปที่มีความเป็นไปได้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าน่าจะไม่เจอสแกมเมอร์ไหมน่าจะนะไม่ได้บอกว่าไม่มีนะอาจจะยังมีก็ได้นะอาชีพธรรมดาอย่างเงี้ยในภาพของเว็บโป๊เพิ่งเข้าไปในเว็บหนึ่งพอดีพี่ที่เขาปรึกษาโบ๊ทอยู่เนี่ยเขาใช้หลายเว็บแล้วเขาเพิ่งสมัครเว็บนี้มันเป็นเว็บต่างชาติชื่อเว็บ dating.com พี่เขาบอกว่าเขาเข้าที่ match.com แล้วมันเข้าไปที่ dating.com ได้ไงก็ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะโปรไฟล์ของผู้ชายในเว็บ dating.com มาคุณโอ้โหนึกว่านายแบบจ้า <laughs> มันมีแต่รูปภาพสวยๆไว้แต่มันเป็นรูปภาพที่ถ่ายสถานที่แตกต่างกันนะเป็นรูปภาพให้แบบเหมือนนายแบบอะพี่เขายังบอกเลยโอ้ยโปรไฟล์ดูดีเกินจริง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไม่เคยมีประสบการณ์ใช้แล้วอีกอย่างหนึ่งอะเราเข้าไปเล่นกันเราเล่นกันแบบไม่เสียเงินไงก็มีขีดจำกัดข้อจำกัดในการใช้เว็บอ่านข้อความไม่ได้อย่างนี้มีส่งข้อความได้แต่เขาจะตอบเรามาแล้วเราอ่านได้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะเพราะยังไม่เคยมีแต่มีข้อความที่ส่งเข้ามาทั้งอ่านได้แล้วก็บางคนก็อ่านไม่ได้ส่วนใหญ่จะอ่านไม่ได้เพราะเราไม่ได้เล่นเสียเงินไงโพสดูรูปโปรไฟล์ของผู้ชายโอ้โหนึกว่านายแบบว่ะมีแต่ภาพสวยๆดูดีทั้งนั้นเลย <laughs> ก็เลือกดูกันดีๆแล้วกันถ้าจะดูก็แนะนำให้ดูรูปของคนที่ดูเหมือนเป็นคนธรรมดาทั่วไปอ่ะที่สุดอ่ะแบบชีวิตทั่วๆไปที่สุดอ่ะไม่ใช่ไปถ่ายเป็นภาพนายแบบโอ้โหเป็นภาพสตูดิโออย่างเงี้ยมันเกินจริงจริงๆแหละมันก็น่ากลัวไงคุณมีคำถามอะไรที่อยากจะถามปรึกษาส่วนตัวนะคะเข้าไปที่กลุ่มไลน์นะคะแล้วก็ถามได้เลยคุยได้เลยเพราะในกลุ่มไลน์เนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนหรอกแล้วเราก็ไม่ได้คุยอะไรกันมากที่ให้เข้าไปในกลุ่มไลน์ก่อนเนี่ยเราจะได้ติดต่อกันได้แล้วก็ถ้าอยากจะคุยส่วนตัวค่อยแอดไลน์ส่วนตัวอีกทีหนึ่งนะคะผมไม่อยากใส่ไลน์ส่วนตัวแล้วเข้าไปเลยคนเยอะเพราะบางทีถ้าไม่ได้คุยอะไรไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวอย่างเงี้ยพวกก็จะลบไลน์ส่วนตัวออกอยู่ดีแต่ถ้าเข้าไปในกลุ่มเงี้ยเราก็อยู่กันไปยาวๆได้ยกเว้นว่าจะปรึกษากันเป็นการส่วนตัวแล้วปรึกษาต่อเนื่องก็ค่อยแอดไลน์ส่วนตัวกันอีกทีนึงนะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ